ไปหา ไปทางเดินไหนที่ได้ท้ายนะหมอกเงิน ปีหน้าเราจะไปไหนกันนะคะ จ้า เราจะไปเอางัวเข้าคอกนะคะ เราจะไปเอางัวเข้าบ้านไม่ใช่เข้าคอกเอางัวไปไว้นาเดือนกว่าๆแล้ว เราจะไปเอางัวเข้าบ้านนะคะทุกคน หนึ่งกิโล ประมาณหนึ่งกิโลนะ หนึ่งกิโลเราจะเอางัว เลย ออกมากับสิบห้าได้เจ็บ งัวไปใบหน้า คลิปก้อนหนานี้เอาเอางัวไปใบหน้า คลิปนี้เราไปเอางัวเข้าบ้านค่ะ เอางัวเข้าบ้าน ตามจุดงัวเด้อ
ว่า
แสงสว่างนิดนึงไฟก็จะมืดแล้ว ตีห้า ตีห้าแล้ว
อุ้ยหมวกปิวเว้ย หมวกปิว
นางงามหมวก
เห็นแอปเปิ้ล แม่ก็เปิด
หยิบเข้ามาหยิบให้พี่บัวหน่อยลูก
มองไกลๆมองกลางที่ อืม
เบิ่งรถนั่นล่ะ
อืม ไม่ได้นอนนอน
ไฟก็จะมืดแล้วนะคะทุกคน
พ่อ
ไปเบิ่งอยู่หน้าเด้อบัดนี้ตอนเอางัวมา บ๊ายบาย ไปนี่เลยแต่ เอาย่างข่อยมาข่อยก็มาเนี่ย
แม่หนูกลัวหมา
มาบ่ไรแต่ โอเค โอเคโอเค
อะไรเห็นแล้วยัง
มาถึงนาแล้วทุกคนแต่เขาท่านได้แจ้ง ท่านได้แจ้งเลยพูดมาถึงนาแล้วมาเอางัวเข้าบ้าน
ปิ้วปิ้วปิ้วกำลังมั่งสัก
ไปเบิ่งเห็ดเก็บเห็ดซ่องเห็ดเลย
ฟังเรียกปิ้วสั่งเพลงกันแล้วปิ้ว ปิ้วปิ้วปิ้วกันแล้วปิ้ว
โอ้ยงัว
ไปทางไหน
งัวอยู่นู่นเราจะไปเอางัวเข้าบ้านบอกปูมาจูงงัวซอยพ่อเด้อ บอกปู
ดึงก็แล้วลุงกลับบ้าน
เออปูจูงบ่มันดึงยากดอกจูงผ้ายางเมียบ้านเลย
เออ
อย่าจับเห็ดแทดมันสีขาวแผ่นแวนอย่าให้ขาเปียกได้อลูกน้ำหมอก
แต่ครับ
ทางนี้บ่มียกขาขึ้นยางอย่าเตะขายกขา นะคะทุกคนมาส่องเห็ด แต่มันท่านไม่มีดอกหมอกมัน
แม่ แม่ก็เป็นคนปู่สาว
แม่ค่ะ
ปูมันลูกปูมันไม่มีแม่ปู
วันนั้นทำไมใครเจอปูอ่ะ
แม่กับว่านี่แหละไปขุด
รู้
ปูแล้วก็เจอเหรอ ฮะ
ตอนตอนตอนแรกไม่เจอตอนสองเนาะน้องบอกว่า
โอ้ยรำคาญหมวก
น้องบอกว่าขุดลึกๆแล้วก็เจอเลยใช่ไหม
โอ้ยบ่มีดอก
มองมันเต็มตีหนูแน่ตอนนี้
หนูยกขาขึ้นแม่ยกขาขึ้นเนี่ย
แม่ หนูก็เต็มตีเหมือนกัน
ยกขาเยอะงางเตะดินตัวเตะ หญ้าตัว
บูต้าบูต้าเอาขาลากพื้น
บ่มี
หนูไม่ได้เอาขาลาก
มันจะมีอยู่ไฮพุ่น
หนูไม่ได้เอาขาลากอ่ะ
จัมโบ้นี่ไงอยู่ครบอยู่
แม่
มันสิยากนะมันจัมโบ้นี่แหละ
แม่มันก็ตาแดงเลยนะ
ตามีแสงมากลับบ้านเด้อกลับบ้านเด้อ
มันจะหมดตัวยาวๆใช่ไหม้
จัมโบ
จัมโบ้อยู่
แดงกลับบ้านเด้อ
ได้เห็นตอนแรก
เอวหวาน
แม่หนูคันตรงนี้แต่เกาไม่ได้อ่ะ แม่
กลับบ้านกันนู้นงัวเริ่มแจ้งแล้ว
หันหน้ามาหาหนูหน่อย
ใส่เสื้อลิขสิทธิ์
มีลิขสิทธิ์ไหมเห็น
มาพร้อมกัน
มันไม่เห็นมันมืดเลย
ตัวนี้ต้องเอาออกเพราะว่า
ส่องมาหน้าหนูหน่อยส่องหน้าหนูหน่อยเอาไฟส่องหน้าหนูหน่อย
อาชีชิชะ
ไม่ใช่สิ
มองตาดู
เดี๋ยวรอให้มันเดี๋ยวให้มันแบบดู
นี่นั่นแหละ
เป็นแสงเออเอาลง
แล้วก็ตา
ว่า ว่าแม่เอง
ธันวา
นี่แม่เอง
ธันวาหน้าจ่อยไปเลยเห็นแล้ว
นี่แม่อยู่นี่พระจันทร์ยังไม่ลงเลย
แหม
แล้วพระจันทร์นี่ ไปเราไปดูงัวกันนะคะทุกคน เพราะว่าถ้ามันแจ้งแล้วถ้ามันแจ้ง แม่อยู่นี่เองถ้ามันแจ้งแล้วรถมันไหลต้องไปแบบ
แม่ ทำไมมันร้อนจัง
ตอนรถมันไหล แสงเอาก็บอกให้ไฟส่องใส่หนาเนาะก็เลยส่องตัว ไปค่ะทุกคน ตายทุกคนแจ้งแล้วไม่ถึงนาที แจ้งแล้วค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้าอากาศดีดี
แม่คะ
แม่เราต้องออก
ครับ
ตอนเช้าหนูขอขับ
ก่อนพ่อเรา
ออกก่อนอะไรแล้วก็ตามตูดพ่อ
จักรยานได้ไหม ตอนเช้าหนูขอขับจักรยานได้ไหม
ได้ครับ
ก็ตอนนั้นเราออกก่อนพ่อแล้วเราก็ดูให้พ่ออ่ะ
อืม ก็ค่อยไปเทียบถนนไงถนนนี่มันมีทางไปอยู่เป็นยังครับ แจ้งแล้วบรรยากาศตอนเช้าฟินสุดๆค่ะทุกคน โอเค ไปทุกคนงัวไปแล้วนำหน้าไปแล้วเราตามไปเลย
โอ้ รถ
ทางนี้เราจะไม่คุ้นเคย
รถ
ข้างหลัง
เวียง
ข้างหลังเอาลงเห็นกล้องบ่กล้องเห็นทางเออนั่น โอ้ยทำไมงัวเดินเร็วจัง ไปไปไปนี่เป็นทางเส้นหลักที่นาเรานะคุณ พี่โบถอดหมวกให้แม่ดูแม่เหลียวไปเห็นทางเลยมันเบลอ เออ
อันนี้ได้ไหม
ไปแล้วไปแล้วได้แล้วครับ
มาเดินโหดแล้วตอนนี้พอ ถ้าหนูซูมได้หนูซูมตั้งนานเลยนะ
โอเคเออเออ
เออเออ วัว ทำไม เออเออวัว
เมื่อก่อนเราเลี้ยงก็เป็นแบบนี้แหละ นี่เป็นเส้นทางลัดกลับบ้านกันนะคะทุกคนไปไป วันกลับบ้าน พ่อเป็นคนจูง
กล้องก็จะสั่นหน่อยนะคะทุกคน
เอ
พอดีว่าทางมันเป็น
โน้นหันไปทางโน้นดูรถหนูรถอยู่ถนนใหญ่นะไม่ใช่ รถอยู่ถนนพูนไกลๆ อันนี้เอวานกลับบ้านกันเด้อไปไปย่างย่างไอเอวานย่างก้อนมั่วแม่ค่ะ
แต่
ไปลูกไป
จมูกกับบุบวนทันที
เอาเสือกยาวๆก็นั่น ไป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 
หัวสั้น
ปล่อยเอวานให้เสือกยาวก็นั่นน่ะ ดัมโบ
จำบ่
ไปลูกไป
ลงไปหาของบ่
ไอ้
ต้องไปหาฟอง อันนั้นพูดไม่ดีเลย
stop ตรงนี้นะเวลาแม่ปอกเปิดเนี่ย stop ตรงนี้สักพักสักนี่มันใกล้เกิน
กลับมาแล้ว
อ๋อไม่เห็นถนน
เอาน้องหมายังไม่เดินออกมายังไม่เห็นตัวเลย
ปั่นป่วนบ่ยอมยาง ไปลูกไปไปไปท้องแดงยางก่อน
ผมมีแล้วไป ผมจะถ่ายน้องหมาด้วย
ยังไม่มาหรอกเขาไม่มาก็คือไม่มาเอาอ๋อรู้แล้วทำไมเอาขึ้นเตียงลงไม่ได้
โอต้า ผูกเชือกไว้
ขึ้นเตียงลงไม่ได้หันไปดูน้องสิ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้โอ้โอ้
ถ่ายอันนี้ต่อ
stop ไปละ ถือให้แม่แป๊บนึง ไปถึงบ้านแล้ว แป๊บเดียวบังกล้องตัวแต่ทั้งปี
อันนึง
แม่แม่ขึ้นนี่แม่หนูเล่นต่อแม่ นี่ไง
ไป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  ฮอดบ้านแล้วนี่แม่ไป เอวัน
โอ้ย
พ่อจะดึงแห้งด้วยค่ะถ้ามันเจ็บ
ไปลูกไป ไปไปไป
ไปแล้ว
พ่อไม่ไหว จมูก
ไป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  โบโบโบ ตอนมูเนี่ย ตอนนี้เราก็จะถึงบ้านแล้วใช่ไหม
เอวหวาน ลงมาลงมา
โอ้
ท้องแดงท้องแดง ท้องแดงสิลงมาแล้วนั่นไปท้องแดงมาลงมา ลงมา
เราจะบุกกัน
บัว บัว
โยกให้มันเห็นงัวเลยจะปากเจ้าของ เห็นพี่น้ำพอนี่ ถึงบ้านแล้วครับจะถึงบ้านแล้ว จำบ่
<laughs>
ถึงบ้านแล้วครับเอาเขาสต็อปแล้ว
อะ
ถึงบ้านแล้วครับจะถึงบ้านแล้วแจ้งแล้ว
แจ้งแล้วมีรถวิ่งติ๊ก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 
พออืมพอแล้วพอแล้ว
stop เลยเหรอ
ถึงบ้านแบบปลอดภัยไหนถึงบ้านเรียบร้อยแล้วถึงบ้านคิดฮอดคอเข่าคอกเลย อยากเข้าคอกเข้าคอกพักก่อน มันจะความเด้อบ้าเนี่ยนี่ถึงคอกแล้ว กองขี้งัวขุดอีกรอบสอง ขุดพื้นงัวแม่ก็อยากอันผสมพันธุ์แล้วผสมรอบหนึ่งแล้วพอติดเด้นี่เอออยากเอาขี้งัวอดอันว่าสันมาใส่คอก โอเค ขอบคุณทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ตัวสีขาวเอวหวานอันนี้ชื่อจัมโบ้ จัมโบ้ผสมพันธุ์ยังก่อน บามันสวยกว่าแม่อยู่แม่เป็นไทยบ้านธรรมดา ตอนนี้ท้องอยู่เอวะทองแดงคนนี้ จัมโบ้สีดำเอวหวานสีขาว
นี่นี่สิออกใส่ ดำหน้า
ลงหน้าแต่
หกเจ็ดแปดเก้าอีกสามสี่เดือน
โอเคมาหอดแล้ว ขี้ออกแล้ว โอเคกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่โบต้าด้วยนะคะทุกคนถึงบ้านแบบปลอดภัยแบบทุลักทุเล มันมันเฮงเฮงปังปังเด้อบัดนี้ ขอบคุณค่ะ